เรียบร้อยแล้วครับเส้นพาสต้า ผัดกะเพรากุ้งปลาหมึกครับผมมาแซ่บๆนำกันครับวันนี้เขาสิมาเฮ็ดเส้นพาสต้าผัดกะเพราทะเลครับผมนี่จะเป็นเส้นขนาดอ่า หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับผม เขาก็สิเตรียม นี่ครับปลาหมึกกุ้งครับสองอย่างครับผมทีนี้เขาก็ ตั้งน้ำต้มเส้นครับ ผมสิใส่น้ำมันดอกทานตะวันไปน้ำ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ น้ำเดือดแล้วเราใส่เส้นพาสต้าลงไปครับ มันสิเอียงลงไปสิละ ทีนี้เขาก็ ก็ใส่ตะเกียบแยกมันออกครับ เขาสิต้มให้มันสุกประมาณจาก ผมสิให้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผมสิเอามาคลุก กับซอสกะเพราของเราครับ จากเขาลวกเสร็จแล้วเขาก็สิมา อ่าผ่านน้ำเย็นครับให้เส้น ให้เส้นมัน มันคลายความร้อนออกครับแล้วเส้นเขาจะเหนียวนุ่มนี่ครับ เส้นจะเล็กมากครับนี่ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรครับ นี่ครับ ทีนี้เขาก็ไปเตรียมผัดกันเลยครับ แบบแรกเขาก็ล้างกระทะเช่นเคยครับ กระทะนี่ผมเพิ่งผัดใหม่ไอ้ขัดใหม่ใหม่ ว่าได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเพราะว่ามันมีฝุ่นหลาย เขาสิมา เจียนกุ้งก่อนครับ อันดับแรก เพราะว่าจะเขาไปเจียนก่อนนี่เอาไปผัดเลยมันจะเฮ็ดให้กุ้งเขากับปลาหมึกเขานี่ ตัวเล็กลงครับ แต่มันบ่ต้องร้อนมากครับลงไปเลย เรียบร้อยครับ ตักขึ้นเลย ผัดพริกให้หอมครับ อันนี้ผมสิเฮ็ดที่เดียวครับ เพราะว่าอีกที่หนึ่งที่เป็นของเด็กน้อย ของเขาก็ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำปลาครับ ฝาเขียวครับ น้ำมันหอยครับ พริกไทยป่นครับ น้ำตาลหนึ่งช้อนชาครับ ชูรสครับผม ตามด้วยเส้นครับผม อันนี้สำหรับหนึ่งจาน ครับ แล้วผมก็จะใส่ คลุกก่อน กุ้งหมึกลงไปครับ ว่าผัดโดนครับ ตามด้วยกะเพราเลยครับ เรียบร้อยครับผม นี่ก็ตักเสิร์ฟเลย หนึ่งจานของเขาครับ เสร็จเรียบร้อยครับ พาสต้าผัดกะเพรากุ้งหมึกครับ